ให้พากันจำเอานะพระลูกพระหลาน อย่าเพียงว่าเป็นพระแล้ว เอาผ้าเหลือง คลุมหัวโล้นแล้วก็โออาฟู่ฟ้า ยิ่งเป็นบ้าไปทางลาภทางยศทางสรรเสริญเยินยอ เป็นสมุใบฎีกาตั้งแต่ยังไม่ออกจากบวช ในโบสถ์นะ ออกมาแล้วก็อาตมานี่เป็นสมุอาตมานี่เป็นใบฎีกา อาตมานี่เป็นพระครู อาตมานี่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณ อาตมานี่เป็นสมเด็จเลยกลายเป็นบ้าตั้งแต่ยังไม่ออกจากโบสถ์สถานที่บวช อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ พระเป็นนักเสียสละ อะไรจะเกินพระไม่มีคำว่าพระแปลว่าประเสริฐ ประเสริฐพอแล้ว ในธรรมของพระไม่จึงไม่จำเป็นต้องไปขวยคว้าหาอะไร มา ว่ามาประดับพระมันมาเหยียบย่ำทำลายพระต่างหากเพราะพระนั้นวิเศษวิโสแล้ว ไอ้ตั้งชื่อตั้งนามยศถาบรรดาศักดิ์นั้นไม่ได้วิเศษวิโสยิ่งกว่าคำว่าพระ สมบูรณ์อันเป็นสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันบวชมา เนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายยินดี ในคำว่าพระของตน อย่าไปยินดีในลาภยศสรรเสริญเยินยอชั้นนั้นชั้นนี้นั่นเป็นกาฝาก ถ้า ถ้าหลงมันลืมตัวแล้วนั่นเป็นกาฝากแล้วก็เป็นกาฝากมหาภัย ติดอยู่ในใครเป็นยศเป็นลาภอะไรพิษภัยจะอยู่ในที่นั่น <coughs> ความลืมเนื้อลืมตัวก็จะอยู่ที่ยศ <coughs> นั่นแหละยศของพระ ยศเหล่านี้ไม่ได้เหนือคำว่าพระ <coughs> คำว่าพระเพียงพระเพียงองค์เดียวเท่านั้นเหนือหมดแล้ว นี่เป็นพระศากยบุตรที่พระพุทธเจ้าประทานให้แล้วตั้งแต่วันบวช ส่วนยศถาบรรดาศักดิ์เป็นชั้นนั้นชั้นนี้ ส่งเสริมกันไปสำหรับ ว่าท่านผู้มีปฏิความดีความชอบรักษาสิกขาบทวินัย ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกำจัดความชั่วออกจากกายวาจาใจของตน แล้วท่านก็มาส่งเสริมความส่งเสริมความตั้งยศตั้งลาภเหล่านี้ให้พระนั้นนะไม่ใช่สิ่งเหล่านี้จะเหนือพระนะ ยศสรรเสริญเป็นชั้นนั้นชั้นนี้จนกระทั่งเจ้า ถึงเจ้าฟ้าเจ้าคุณถึงขั้นสมเด็จก็ไม่เหนือจากคำเป็นพระนะ คำเป็นพระนี่เป็นธรรมที่สูงสุดแล้วออกมาจากคำว่าศากยบุตร ลูกตถาคตเรานั่นนะเป็นพระโดยแท้ อันนี้เสริมเข้ามาต่างหากสิ่งที่เสริมเนี่ยไม่ใช่วิเศษวิโสยิ่งกว่าคำเป็นพระที่เราบวชมาโดยสมบูรณ์แล้วแต่ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้อย่าพากันดีดกันดีดกับยศกับลาภสรรเสริญเยินยอเป็นโลกธรรมแปดพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เสียสละหมดโลกธรรมแปดก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์นี่เรียกว่าโลกธรรมแปดสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของโลกเขาจะคะเคล้าขยี้ขยำกันไปแต่พระเราไม่บุไม่เอาไม่เกี่ยวข้องมีแต่ธรรมอย่างเดียวพระเราเอาธรรมเข้ามาเป็นจิตเป็นใจเป็นข้อวัดปฏิบัติสูบลมหายใจเข้าออกเป็นพระล้วนๆด้วยความมีสติรักษาสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ได้โดยสมบูรณ์ตลอดอิริยาบถนี่คือความเป็นพระ พระอริตั้งขึ้นมาโดยลำพังตนเองไม่ต้องมีผู้ใดมาตั้งให้เราตั้งขึ้นมาจากศีลธรรมพระพุทธเจ้าที่ประทานให้แล้วบำรุงรักษาศีลธรรมเหล่านี้ให้ดีในตัวของเราเราอยู่ที่ไหนเย็นไปหมดพระธรรมชาติที่เราสั่งสมบำเพ็ญขึ้นมาด้วยตัวของเราเองนี้ชุ่มเย็นเป็นสุขอยู่ที่ไหนเป็นเย็นเป็นสุข ไอ้ที่มีคนอื่นมาเสกสรรปัญญาให้ให้เป็นชั้นนั้นชั้นนี้ถ้าใครลืมแล้วคนนั้นก็เป็นบ้ายศ ไม่มีชิ้นดีเลย เป็นชั้นนั้นชั้นนี้แล้วก็เป็นบ้าชั้นใหญ่โตขึ้นไปอย่างสมัยปัจจุบันนี้ถึงขั้นสมเด็จ ยศของพระที่ได้รับการชมเชยสรรเสริญตั้งให้เป็น ยศของพระถึงขั้นสมเด็จ เวลานี้สมเด็จเรามันเป็นยังไง ไม่ใช่กลายเป็นสมเด็จบ้าไปหมดแล้วเหรอมันน่ากราบน่าไหว้ไหมสมเด็จสมัยปัจจุบันนี้สมเด็จตื่นลาภตื่นยศตื่นความสรรเสริญเยินยอเห็นแก่ลาภแก่ยศอำนาจบาทหลวงป่าป่าเถื่อนเถื่อน นี่สมเด็จอย่างนี้สมเด็จกาฝากมหาภัยกัดกินเจ้าของไปตลอดตลอดหาความเป็นบุญเป็นกุศลไม่ได้ นี่เรียกว่า ยศกาฝากอันนี้นะอย่าไปสนใจ ไม่มีอะไรจะยิ่งไปยิ่งกว่ายศของพระที่ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยกิเลสจะขาดลอยลงไปโดยลำดับด้วยอำนาจแห่งความภาคเพียร สติธรรมปัญญาธรรมวิริยธรรมอัต ขันติธรรมความภาคเพียรเพื่อชำระกิเลส ให้กิเลสมีมากมีน้อยจะเหนือ ธรรมะประเภทเหล่านี้ไปไม่ได้เมื่อนำธรรมเหล่านี้เข้ามาซักฟอกกิเลสทั้งหลายจะขาดสะบั้นไปยังเหลือแต่ธรรมล้วนๆธรรมล้วนๆแล้วก็กลายเป็นธรรมธาตุในหัวใจของพระผู้ปฏิบัติกำจัดกิเลสออกจากจิตใจ หมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือแล้วภายในจิตใจเป็นใจที่บริสุทธิ์ในสมัยพุทธกาลท่านเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ สุดยอดแล้วไม่ต้องชำระอะไรบุญก็ละแล้วเป็นสมมุติบาปก็ละแล้วเป็นสมมุติด้วยกันความเป็นอรหันต์บริสุทธิ์เป็นธรรมธาตุนี้เหนือโลกเหนือสงสาร ไม่ไม่ไม่มีบุญและบาปนี่ข้ามไปหมดแล้ว ปฏิบัติธรรมถ้าตั้งใจปฏิบัติจริงๆจะถึงขั้นนี้ได้ เป็นเพราะธรรมเป็นปัจจุบัน ให้ผลอยู่ตลอดเวลาอากาลิโก ใครปฏิบัติเราจะไปให้กิเลสมาหลอกลวงว่าการสถานที่เวลาเวลามืดแจ้งมามีอำนาจ ละกิเลสถอดถอนกิเลสให้คน ไม่มีมีแต่เราเป็นผู้ถอดถอนละถอนเองมืดแจ้งเป็นมืดเป็นแจ้งกิเลสเป็นเครื่องพอกพูนความหลงลืมเนื้อลืมตัวทำคนให้เสียได้เป็นลำดับลำดากิเลสจึงไม่มีชิ้นดีอะไรเลยมีตั้งแต่ทำไม่ลืมตัวชำระกิเลสออกจากกายวาจาใจของตนไปที่ไหนอย่าลืมเนื้อลืมตัว พระไม่ใช่ผู้ลืมตัวพระเป็นผู้ที่ สมบูรณ์แบบด้วยความมีธรรมสติธรรม ปัญญาธรรมอยู่กับพระทุกองค์ทุกองค์ ถ้าพระมีสติธรรมปัญญาธรรมวิริยธรรมขันติธรรมอยู่ประจำใจตนแล้วนั่นแหละเป็นพระผู้มีธรรมเต็มหัวใจ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาเสกสรรปัญญาตั้งให้เป็นชั้นนั้นภูมินี้ขึ้นมาและสุดท้ายสิ่งที่ตั้งมามันก็กลายเป็นกาฝากมหาภัยมากัดเจ้าของกัดเจ้าของแล้วก็ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเอาลาภเอายศ กาฝากมหาภัยนั่นนะไปเกี่ยวเผาคนอื่นไปได้นี่นี่ภายนอก ภายในเราหาเองไม่ต้องมีใครมาตั้ง แล้วก็ไม่มีใครมาถอดมาถอนได้เลยให้พากันหาเองนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ประกอบความภาคเพียรเองเพราะกิเลสมีอยู่กับเราไม่มีใครเอามาให้เนี่ยมันเกิดกับหัวใจดวงนี้แต่มันก็เป็นภัยตั้งแต่ ขณะที่มันเกิดขึ้นมาในหัวใจ เราก็ชำระมันด้วยธรรม ออกจากหัวใจของเราจนกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์พุทธะแล้วอยู่ไหนสบายหมดนะให้พระลูกพระหลานจำเอาไว้ พระเหล่านี้แหละเป็นอันดับหนึ่งผู้ที่ทรงมรรคผลนิพพานก่อนใครทั้งนั้น นอกนั้นเราก็ไม่ได้ประมาทแต่ผู้นี้เป็นผู้ที่ว่าง หน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างอาหารการโรคที่อยู่ที่อาศัย ทุกอย่างประชาชนเขารับไว้เป็นภาระหมดเรามีแต่หน้าที่ประกอบเอาความภาคเพียรเพื่อชำระกิเลสมีมากน้อยชำระออกให้หมดจนปรากฏเป็นผู้บริสุทธิ์พุทธะขึ้นภายในจิตใจแล้วพระผู้นี้แลเป็นผู้เลิศเลอ เลิศเลอจากความเพียรของเราให้อาศัยตนอย่างนี้นะอย่าไปวางอันเรื่องยศเรื่องลาภเรื่องบ้าบ้าบอบอ สันนิกิเลสมันชอบยอเรื่องของกิเลสนี้ชอบยอทั้งนั้นทั้งนั้นพระถ้าเป็นพระต้องหนักแน่นในทางกิเลสก็เป็นพระชอบยอสรรเสริญเยินยอเป็นชั้นนั้นชั้นนี้แล้วเป็นบ้ายอไปเลยใช้ไม่ได้นะพระเราพระไม่ใช่ผู้เป็นบ้า ใครจะสุขุมคัมภีรภาพยิ่งกว่าพระ ความอดความทนอยู่กับพระความมีสติอยู่กับพระความมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองอยู่กับพระความเก็บความรู้สึกไว้ลึกๆแสดงออกตามกาลสถานที่เวล่ำเวลาและเหตุผลที่ควรแสดงออกเก็บไว้ในสิ่งที่ควรเก็บไม่มีใครเกินพระนั่น นี่ละพระแท้เป็นแบบฉบับของโลกได้ตลอดมานะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย พระจึงเป็นที่กราบไหว้ของประชาชนมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าของเรา มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ไม่มีคำว่าเสื่อมคลายไม่มีคำว่าคริวราสมัยขอให้ทำตนเป็นผู้มีสติสตังรักษาตนตลอดเวลาศีลธรรมประดับตนให้ให้สวยงามนั้นให้รักษาให้ดีพระไม่มีอะไรสวยงามสวยงามแต่ศีลกับธรรมเท่านั้นเป็นเครื่องประดับพระนะ ผ้าเหลืองก็ไม่งามหัวโล้นก็ไม่สวยงามอะไร คนเคารพ เลื่อมใสเขาไม่ได้เคารพหัวโล้นผ้าเหลืองเขาเคารพคุณธรรมของพระผู้บวชแล้วปฏิบัติตนเต็มองค์ของพระต่างหาก ให้พากันตั้งใจปฏิบัติแม้เราเองก็กิเลสไม่หลุดลอยไปเพราะความเป็นพระหัวโล้นโกรธคิ้วเฉยๆแต่เป็นเป็น ผู้ดีกิเลสสิ้นไปจากความภาคเพียรเพราะความภาคเพียรของเราต่างหากให้บรรดาพี่น้องหลายจดจำไว้ให้ดี ให้ประพฤติปฏิบัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้ว ไม่มีคำว่าครึวาลาสมัยนอกจากกิเลสที่มันพองตัวพองตัวอันเป็นขี้ทั้งกองมูดคูดทั้งกอง ขี้สกปรกทั้งหมดไม่มีใครเกินกิเลสเรายกตนขึ้นไปเหยียบธรรมซึ่งเป็นทองคำทั้งแท่งให้จมลงไปมันเป็นผู้อยู่เหนือทองคำด้วยความสกปรกของมันเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นกิเลสไม่มีคำว่าสะอาดไม่มีคำว่าสวยงามแต่มันเสกสรรปัญญาของมันให้เลือนลิ่งยืดยิ่งกว่าธรรมชอบยอไม่มีอะไรเกินกิเลสกิเลสคือตัวชอบยกชอบยอตัวเองเหยียบย่ำคนอื่นไปในตัวนั้นแหละถ้าทำแล้วไม่ยกไม่ยอ พิจารณาตามความจริงละตามความจริงบำเพ็ญตามความจริง ถูกบอกว่าถูกผิดบอกว่าผิดแก้ในตัวของเราเองเนี่ยให้ลูกหลานทั้งหลายพากันจดจำเอานะการประพฤติปฏิบัติอย่านอนใจนะพระเรานะ อยู่ไปอยู่ไปก็เลอะเลอะเทอะเทอะไม่ได้นะเดี๋ยวจะเป็นพระบ้ายศบ้าลาภไปหมดพระในโลกนี้เลยไม่เป็นของประเสริฐอัศจรรย์อะไรมีแต่พระยศพระลาภพระสรรเสริญเย็นรอพระเป็นบ้าเป็นบอกับ ยศกับลาภไปอย่างนั้นใช่ไม่ได้พระต้องเป็นผู้หนักแน่นในธรรมธรรมมีในใจแล้วอะไรไม่เลิศยิ่งกว่าธรรม ขอให้ปฏิบัติตนให้มีธรรมในใจ การเคลื่อนไหวไปมาอะไรอย่าปราศจากสติธรรม ให้ระมัดระวังความคิดความอ่านการกระทำของตนตลอดเวลาจะไม่ผิดพลาดแล้วพระของเราจะเต็มบาตรเต็มเต็งอยู่ตลอดเวลาให้พาลูกหลานทั้งหลายพากันจดจำเอาไว้นะการเทศนาว่าการสั่งสอนลูกหลานนี้ถือว่าหลวงตานี้ ได้บวชมาก่อนแล้วที่มาเหล่านี้พระลูกพระหลานนี่ยังไม่เกิดแหละ หลวงตาบวชได้เจ็ดสิบสามปีนี่ฟังที่นะ ผ่านชีวิตของพระมาตั้งแต่วันบวช จนกระทั่งวันนี้ได้เจ็ดสิบสามปีหรือสองกับสองเดือนประมาณ เนี่ยชีวิตของพระล้วนๆมาตลอดเลย จนเคยจนชิน ชีวิตของพระเราเรื่องฆราวาสอยู่ได้ ยี่สิบปีกับเก้าเดือนนั้น เพศเป็นฆราวาสอยู่ได้ยี่สิบปีกับเก้าเดือน ถูกเจ็ดการบวชเจ็ดสิบสามปีกับสองเดือนลบออกหมดไม่มีเหลือเลยเหลือตั้งแต่พระล้วนๆอยู่ภายในใจ แล้วปฏิบัติตนมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ไม่เคยลืมเนื้อลืมตัว จนกระทั่งได้ผลเป็นที่พอใจ ท่านทั้งหลายให้ทราบนะ ว่าผลแห่งความดีงาม เราพูดได้เพราะเราหาได้มากน้อยเหมือนเขาทางโลกเขาไปหาผลหาประโยชน์อะไร วันนี้ไปหารายได้ได้อะไรบ้างวันนี้ได้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเขาก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยความภาคภูมิใจ หาอะไรได้ผลได้ประโยชน์มามากน้อยสมตามความที่หามา เขามาเล่าให้กันฟังเขามีความตื่นเต้นอนุโมทนาสาธุการด้วยผลรายได้ของกันและกันแต่เราหาผลประโยชน์ทางด้านธรรมะซึ่งเป็นของเลิศเลอ จากพระพุทธเจ้าลงมาเราได้เท่าไรเท่าไรเรามาเล่าสู่กันฟังจะเป็นของขวางหูของตาท่านทั้งหลายไปแล้วเหรอชาวพุทธถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นชาวเปรตชาวผีไม่ยอมรับเสียงธรรม ทำท่านหาเท่าไหร่ได้มากน้อยท่านสนทนากัน เป็นความภาคภูมิใจยกตัวอย่างเช่น พระกรรมฐานท่านอยู่ในป่า เวลามาสนทนากันนี้แหมต่างคนต่างตื่นเต้นนะ ไปอยู่ในถ้ำนั้นเป็นยังไงป่านั้นเป็นยังไงเขาลูกนั้นเป็นยังไงเวลามาสนทนาธรรมะต่างคนต่างรู้ต่างเห็นต่างคนต่างบำเพ็ญรู้ในแง่ต่างๆกันทั้งภายนอกภายในแห่งธรรมทั้งหลายซึ่งมีอยู่ทั่วๆไป เล่าสู่กันฟังมีความตื่นเต้นรื่นเริงบันเทิงต่อกันเป็นเวลาหลายๆชั่วโมง ท่านคุยกันด้วยความตื่นเต้นได้ผลประโยชน์จากกันและกันไปนั่น ท่านคุยกันเรื่องอรรถเรื่องธรรม ท่านคุยได้ ท่านรื่นเริงบันเทิงในผลรายได้ของกันและกัน นี่เราทั้งหลายให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นผลรายได้จากการทำความภาคเพียรชำระกิเลสตัณหาอาสวะอยู่ในป่าหรือในอิริยาบถนั้นๆยืนเดินนั่งนอนตลอดอยู่ในป่าในเขานำมาเล่าสู่กันฟังให้เป็นความลื่นเริงบันเทิงใจ เป็นที่มงคลแก่จิตใจของเราทำไมจะหาไม่ได้เล่าไม่ได้ถ้าเราไม่หามันก็ไม่ได้ถ้าหาก็ต้องได้มาเช่นเดียวกันกับโลกเขาไปสาะแสวงหาอะไรได้มาเขาเล่าสู่กันฟังได้นั่นเราไปหาอาถาธรรมนี่เราไปหาที่ไหนเราก็เล่าสู่กันฟังได้นี่ขอให้ท่านทั้งหลายจำวันนี้จะย้อนเข้ามาหาหลวงตาบัวนะใครจะว่าหลวงตาบัวโอ้อวด โกหกมดเท็จอะไรก็แล้วแต่ท่านคำทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคำที่เป็นมงคลแต่คำหลวงตาบัวนี้เป็นอมุปอัปมงคลเป็นเสนียดของโลกก็ให้รู้ไว้ในวันนี้นะท่านทั้งหลายเข้ามาวันนี้ก็มีหลวงตาบัวเป็นรากฐานสำคัญเข้ามานี่เพื่อหลวงตาบัวหลวงตาบัวจะได้แนะนำสั่งสอนในแง่ต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลแต่การแสดงออกในธรรมนี้จะเป็นมงคลแก่กิเลสอยู่ในหัวใจท่านทั้งหลายหรือจะเป็นเสนียดจัญไรอย่างไรบ้างให้นำไปพิจารณา เราตั้งแต่วันเราออกบวชมา ทีแรกก็คิดว่าอยากไปสวรรค์ กันปฏิบัติไปปฏิบัติจิตใจดูดดื่มดูดดื่มไม่เพียงอยากไปสวรรค์ทีแรกก็จะสึกเออบวชได้ปีสองปีมาก็จะสึกไปหาลูกหาเมียให้ไปหาแม่อีหนูให้มันฟาดหลังขูดหลังฝนหลังเหมือนโลกทั่วไปนั่นแหละเพราะเวลาไปบวชไปบวชไปจิตใจมันดูดดื่มดูดดื่มในอรรถในธรรมหนักเข้า ถึงพระนิพพาน จิตใจมันดูดดื่มเข้าไปโดยลำดับนี่ที่นี่ก็หมุนเข้าหาพระนิพพานจะไปพระนิพพานอย่างเดียวขอให้เป็นพระอรหันต์ในชาตินี้โดยถ่ายเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่เอาอืมแล้วท่านผู้ใดที่แนะนำสั่งสอนเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องมรรคผลนิพพานให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งหายสงสัยแล้วเราจะกราบท่านผู้นั้นมอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วจะเอาตายเข้าว่าเลย พอหลังจาก เรียนเสร็จแล้วก็เข้าหาหลวงปู่มั่นท่านก็เปิดเผยออกมาเหมือนว่าท่านกางเรดาร์เอาไว้นะเรื่องมรรคผลนิพพานท่านจะไปหาเนี่ยท่านใส่อย่างเผ็ดร้อนด้วยนะให้สมอย่างเจตนาของเราที่มุ่งต่อท่านอย่างแรงกล้าท่านก็ตอบรับอย่างหนักแน่นเต็มหัวใจเราที่ฟังสมใจเรา เฮ้อท่านมาหาอะไร ขึ้นไปเหมือนว่าคนเคยทะเลาะเบาะแวง เป็น กรรมเป็นเวรกันมานานแสนนานนะพอมาเหือท่านมาหาอะไร ท่านมาหามรรคผลนิพพานเหรอชี้ไปตามต้นไม้ภูเขาฟ้าแดดดินลมจนกระทั่งถึงทั่วแดนโลกธาตุนั่นเหล่านี้ไม่ใช่กิเลสเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมนั่น สิ่งที่เป็นธรรมแท้เป็นกิเลสแท้อยู่ที่ใจ ท่านหมุนก็มาหาใจเอาให้พิจารณาเปิดออกที่ใจจะเจอทั้งกิเลสจะเจอทั้งธรรมอยู่ที่นี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ที่หัวใจสาวกทั้งหลายที่ได้เป็นสรณะของพวกเราเป็นที่หัวใจ ท่านก็ใส่ลงไปตรงนี้เอาให้หนักในทางด้านภาวนาเปิดออกให้หมดกิเลสก็จะเห็นธรรมก็จะเห็นเห็นที่ใจนี่แหละเพราะจิตนี่มัน มันบรรจุไว้หมดไม่มีอะไรบกพร่องเอาธรรมไปเปิดก็เห็นได้หมดเหมือนกันนะนั่นแหละได้ฟังธรรมจากนั้นมาแล้วก็เอาใต้เขาว่าอย่างว่านะเนี่ยเล่าผลการปฏิบัติธรรมให้ท่านลูกหลานทั้งหลายฟังเป็นจะเป็นการโกหกแล้วเหรอเอาวินาทีนี่เราถอดชีวิตจิตใจของเราที่รอดเป็นรอดตายมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังพร้อมทั้งผลงานที่ปฏิบัติมาว่าเหตุกับผลสมดุลกัน ไม่มีที่ต้องติ เหตุเราก็เอาจนรอดตายรอดตายมาผลก็ได้เป็นที่พอใจ อืมจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายพูดย่อๆให้ท่านทั้งหลายฟัง การปฏิปฏิบัติเหตุคือเอาหนักแน่นที่สุดเอาเป็นเอาตายเขาว่าเขาว่าเขาว่าตลอดผลก็เข้าขั้นโดยลำดับลำดาขึ้นไปสูงขึ้นไปฟาดกิเลสขาดสะบั้นออกไปจากหัวใจไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วจิตนี้สว่างจ้าครอบโลกธาตุขึ้นมา ในคืนวันที่สิบห้า พฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร นั้นเป็นวันที่เราตะเกียกตะกายฟัดกับกิเลสมาตั้งแต่วันออกปฏิบัติจนกระทั่งถึงขณะนั้นวันนั้น เป็นวันตัดสินกันขาดสะบั้นประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเลยนี่เป็นผลงานของเรา ที่ได้ปฏิบัติมาได้นำมาแนะนำสั่งสอนพี่น้องลูกหลานทั้งหลายตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งวันนี้ก็เอาธรรมเหล่านี้แหละธรรมที่เราตะเกียกตะกายมา ทั้งเหตุทั้งผลที่มาเล่าให้พี่น้องหลายฟังให้พากันนำไปเพื่อปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นปัจจุบันเป็นอากาลิโกมีผลตลอดเวลาที่ผู้บำเพ็ญจะได้ต้องได้รับตลอดเช่นเดียวกับกิเลสอากาลิโกเหมือนกันถ้าใครไปทำบาปทำกรรมทางไรมันก็เป็นผลเป็นอากาลิโกเช่นเดียวกันนี่การปฏิบัติธรรมก็เป็นอากาลิโกจนกระทั่งถึงขั้นสุดยอดแห่งหัวใจ เราไม่หาอะไรอีกแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามที่ว่าหามรรคหาหนหาสวรรค์หานิพพานหาอะไรอีกไปยุติ ด้วยจิตใจที่ สว่างจ้าอะไรขาดสะบั้นไปหมดความมืดบอดทั้งหลายไม่มีเหลือเลยที่กิเลสมันปิดบังเอาไว้หุ้มห่อเอาไว้ให้มืดมิดทำฟาดแตกกระจายออกหมดแล้วสว่างจ้าครอบโลกธาตุตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่หาธรรมอีกพูดตรงๆตามความสัตย์ความจริงหาที่ไหนทำ ทำอยู่ที่ไหนจึงต้องไปหาไปหาที่ไหนนั่น มันจ้ากันอยู่แล้วในหัวใจหาไหนนั่น นั่นละธรรมที่ปฏิบัติมาจนกระทั่งทุกวันตั้งแต่วันนั้นแล้วและพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพียงพระองค์เดียวใครไปเป็นสักขีพยานให้พระองค์ จึงได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาพระองค์ตรัสรู้ขึ้นมาความเป็นศาสดาด้วยสันทิฏฐิโก ขั้นสุดยอดของพระองค์นั้นแหละเป็นศาสดาเอกสอนโลกว่าจนกระทั่งทุกวันนี้สาวกทั้งหลายก็เป็น สันทิฏฐิโกเหมือนกันเหมือนกันเป็นสรณะ สรณังคัจฉามิของพวกเราทั้งหลายตลอดมาไม่มีคำว่าคือไม่มีคำว่าล้าสมัยมืดกับแจ้งมีมาดั้งเดิมกิเลสกับธรรมมีมาดั้งเดิมบนหัวใจของสัตว์เอาแก้ลงไป แก้มากแก้น้อยกิเลสจะพังลงไปถ้าส่งเสริมกิเลสแล้วก็กิเลสจะหนาแน่นขึ้นมาธรรมจะเหือดแห้งไปสุดท้าย คนทั้งคนพระทั้งองค์ไม่มีราคาราคาเพราะกิเลสกลืนเอาหมดมีแต่มูดแต่คูดเต็มหัวใจของพระหัวใจของประชาชนอย่างนี้หมดราคา มีแต่ลมหายใจฟอดฟอดเท่านั้นหาราคาราคาในตัวตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงวันตายไม่มีแม้ไม่ถึงแม้ใจเลย เราอยากเป็นคนเช่นนั้นเหรือถ้าเราไม่อยากเป็นคนเช่นนั้นเอาฝึกตัวเองเข้าไปสินะเอาให้มันเห็นชัดเจนอย่างนี้แหละเด็กเมื่อวัดถือขันไปแล้วไม่ถามดิพระพุทธเจ้าขี่โพยกมือสาธุขึ้นเลย พระพุทธเจ้าขี่พระโอวัดเหมือนกับแม่แม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวง นี่ข้อเปรียบเทียบท่านจะได้ฟังนะแม่น้ำมหาสมุทรทะเลกว้างขนาดไหน นี่ฝนตกมาจากเมฆกี่ก้อน มีประเภทต่างๆตกลงมาแล้วเป็นน้ำมหาสมุทรด้วยกันหมดไม่ได้นิยมว่าเมฆก้อนนั้นก้อนนี้ฝนเม็ดนั้นเม็ดนี้มาจากที่นั่นที่นี่ไม่มีพอถึงน้ำมหาสมุทรเป็นน้ำมหาสมุทรอันเดียวกันหมดเลยนี่ฉันใด จิตที่บำเพ็ญมาบำเพ็ญมาด้วยวาสนาบารมีของคนอย่างที่เราว่าทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาดีล้วนแล้วตั้งแต่การมาสร้างบารมีเสริมต่อบารมีเจ้าของให้สูงขึ้นสูงขึ้นโดยลำดับเพื่อเข้าถึงขั้นมหาวิมุตติมหานิพพานบรรลุธรรมปึงนี่เรียกว่าบารมีเต็มส่วนแล้วบรรลุธรรมปึงหานิพพานที่ไหนถามพระพุทธเจ้าหาอะไร ถามหานิพพานหาอะไร มันเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานเหมือนกันหมด เหมือนกันกับน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงใครจะเป็นชาติชั้นวรรณะใดก็ตามอยู่สถานที่ใดก็ตาม คุณงามความดีคุณธรรมไม่ไม่ขึ้นอยู่กับชั้นวรรณะขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญของผู้ของผู้ปฏิบัติทั้งหลายเมื่อเต็มอิ่มแล้วเต็ม ถึงขั้นนั้นแล้วเป็นมหาวิมุตติมหานิพพานด้วยการบทให้พากันจดจำนำไปปฏิบัตินะธรรมของพระพุทธเจ้านี่เลิศเลอขนาดไหนถูกกิเลสเหยียบย่ำทำลายอยู่ใต้ฝ่าเท้าของกิเลสไม่มีใครมองทำเลยมีตั้งแต่ฝ่าเท้าเหยียบกิเลสแหลกเหลวไปหมดให้ให้เอาทำขึ้นมาเหยียบหัวกิเลสถ้ามันแหลกเหลวขึ้น ลงไปโดยลำดับธรรมที่จะจ้าขึ้นบนหัวใจที่ไม่ต้องถามอะไรในโลกนี้ ไม่มีอะไรเหนือใจที่เป็นธรรมล้วนๆไม่มีอะไรเหนือใจที่เป็นธรรมชาติล้วนๆภายในตนแล้วนี่พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะการประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมของพระพุทธเจ้าสดสดร้อนมีรสมีชาติตลอดเวลาเป็นปัจจุบันธรรมไม่มีคำว่าคือว่าล้าสมัยการกิเลสมายก มันมันเหยียบย่ำทำลายเออศาสนาล่วงไปเท่านั้นเออมรรคผลนิพพานจะลดลงลดลงศาสนาบทไปนั้นมรรคผลนิพพานจะไม่มีไม่มีสุดท้ายมรรคผลนิพพานไม่มีเลยก็หัวใจเป็นธรรมมันไม่มีมันมุ่งแต่แดนนรกมันก็มีแต่แดนนรกเต็มหัวใจสัตว์โลกโลกจึงเต็มไปในนรกนั่นนะผลของของกิเลสมันหลอกลวงสัตว์โลกผลของธรรมที่สอนโลกให้เนี่ยก็คือท่านพระอรหันต์ที่พ้นทุกข์ไปสู่นิพพานแล้วมีจำนวนเท่าไหร่เอาว่าเทียบกันที่น่ะนั่น เราเราจะไปสมัครไป นรกไปเจ้าหรือไปสวรรค์นิพพานดูตัวเองเวลานี้เราอยู่ในทางสามแพร่งสี่แพร่งจะแยกไปทางไหนก็ได้เราจะไม่ตายเราจะสร้างความชั่วอะไรความดีก็ได้ให้เลือกแฟนเสียตั้งแต่บัดนี้นะ คันเลือกแฟนดีเรียบร้อยแล้วเราจะอบอุ่นตายใจอยู่ที่ไหนสบายหมดวันนี้ก็พูดธรรมะให้บรรดาพี่น้องลูกหลานฟังพอเป็นคติเครื่องเตือนใจ ได้นำไปประพฤติปฏิบัติเวลาจะหลับจะนอนอย่าอย่าลืมเนื้อลืมตัวอย่างไรต้องไหว้พระ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนกราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์แล้วให้นั่งภาวนานึกพุทโธพุทโธภายในใจเรียกว่าภาวนา คำบริกรรมด้วยพุทโธหรือคำใดก็ได้ที่เราชอบตามจริตนิสัยของเราอย่างน้อยให้ได้ห้านาที จิตใจจะสงบเย็นในเวลาที่สติครอบงำตอนนั้นกิเลสเกิดไม่ได้ถ้าสติมีกิเลสไม่เกิด สตินี่เป็นสำคัญ เป็นน้ำเรียกว่าฝั่งครอบมหาสมุติมหานิยมทั้งหลายคือกิเลสคือคือสติ ตรงสติได้ครอบแล้วกิเลสจะหนาแน่นขนาดไหนเกิดไม่ได้นะพอกิเลสพอสติเผลอตอนนั้นกิเลสจะยกกองพลขึ้นมาทันทีเหยียบหัวใจเราให้พากันรักษาสติให้ดี วันนี้ก็พูดธรรมะเพียงเท่านี้แล้วเห็นสมควรแก่ธาตุแก่ขันธ์กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด